いやー、この木すごい美味しいの。おー、あー。
สวัสดีค่ะทุกคน Kumiko ค่ะ ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว ขอลงคลิปใหม่ค่ะ ย้อนเวลากลับไปสักครึ่งปี ช่วงหน้าร้อนเมื่อปีก่อน ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน2คน ไปทัวร์แบบไปเช้าเย็นกลับ โดยขึ้นรถบัสคันใหญ่ ซึ่งคนญี่ปุ่นเรียกทัวร์แบบนี้ว่า 日帰りバスツアーค่ะ ทัวร์นี้จะพาเราไปที่จังหวัด Gunma จังหวัดที่มีธรรมชาติสวยงาม จากโตเกียวไปทางเหนือประมาณ 150 กิโล เดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ โปรแกรมแน่นมากใน1วัน ได้ไปที่ไหนบ้าง ทำกิจกรรมอะไรบ้าง พาไปดูกันนะคะ สถานที่แรกคือสวนผลไม้ฮาราดะ เรามาเก็บเชอรี่ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซากุรัมโบสดๆจากต้น ทานได้แบบไม่อั้น 30 นาที
この辺すごいね。
ซึ่งเป็นกิจกรรมตามฤดูกาลในช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมค่ะ
さっきのところすごいね。見るとこ見るとこ実がなってる。うん。な。 <laughs> え、どうやって食べんの？ <laughs>
เก็บแล้วไม่ต้องล้างก็กินได้เลยค่ะ
うん、ちょっと酸っぱいかな。うん。
เพื่อนใจดีขึ้นบันไดเก็บผงที่อยู่สูงให้
<laughs> 取るだけ取らせて。食べる人。
เขาบอกว่ายิ่งได้รับแสงแดดมากจะยิ่งหวานขึ้นค่ะ
うん。うん、どうぞ。食べちゃって。うん。ありがとう。いやー。
หวานฉ่ำอร่อยจริงค่ะ
この木すごい美味しいの。わ
ที่นี่ห้ามนำกลับนะคะ เก็บแล้วกินในสวนเท่านั้นค่ะ เรากินเต็มที่แล้วค่ะ
さっきのとこと全然違う。もうかっこいいです。ありがとうございます。ありがとうございます。
またそういう素敵な笑顔にまた再度会いたいですね。ありがとうございます。
ありがとうございます。
พนักงานสวนผลไม้น่ารักมากค่ะ กิจกรรมเก็บเจอรี่เสร็จแล้วไปทานอาหารเที่ยงต่อค่ะ เดินทางไม่ไกลจากสวนผลไม้ จะมีร้านอาหารและร้านขายของฝากที่มีห้องอาหารใหญ่สำหรับกรุ๊ปทัวร์ค่ะ น่าทานใช่ไหมคะ อาหารจะเป็นบุฟเฟ่ต์เมลอนผลไม้ตามฤดูกาลเช่นกัน และเนื้ออบโรสต์บีฟที่ใช้เนื้อท้องถิ่นค่ะ ทานกับข้าวแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ยังมีของหวานด้วยค่ะ เอาใจสายหวานอย่างฉันมากค่ะ
一大観光地だよね。
รถทัวร์เยอะเลย ส่วนใหญ่มาเก็บเชอรี่เสร็จแล้วทานอาหารที่นี่เช่นกันค่ะ เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วไปชมธรรมชาติกัน สถานที่ต่อไปคือน้ำตกฟุกิวาเระเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดในจังหวัด Gunma ค่ะ
大丈夫ですか？ <laughs> ゆっくり歩いてください。
น้ำตกฟุกิวาเระไม่เหมือนน้ำตกทั่วไปนะคะ โดยน้ำจากลำธารขนาดใหญ่ไหลลงช่องหินแตกโค้ง
急に元気になった。
ลักษณะคล้ายกับน้ำตกไนอาการาของอเมริกา จึงได้ชื่อว่าไนอาการาแห่งญี่ปุ่นค่ะ สวยงามมากค่ะ เสียงน้ำตกให้ชื่นใจ ที่นี่น่าไปมากโดยเฉพาะหน้าร้อนค่ะ และที่จอดรถของน้ำตกมีขายไอศครีมที่ใช้ถั่วแดงขนาดใหญ่ หรือฮานามาเมะเป็นของขึ้นชื่อของ Gunma จริงๆแล้วอยากกินแบบซอฟต์ครีมที่ใส่โคน แต่ช่วงนั้นไม่มีขาย ก็เลยกินแบบถ้วยก็อร่อยเช่นกันค่ะ กิจกรรมต่อไปสนุกมาก สนุกมากกว่าที่คิดเลย ที่ร้านเต้าหู้ท้องถิ่น เขาจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวช้อนฟองเต้าหู้หรือยูบะด้วยตัวเอง โดยใช้เครื่องมือนี้ค่ะ
あー。
ข้างในร้อนมากค่ะ มีกล่องไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำเต้าหู้ เราสามารถช้อนฟองเต้าหู้ที่ลอยขึ้นมาเรื่อยๆ ใส่ลงในถ้วยกินได้เลยค่ะ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรเลย กิจกรรมง่ายมาก และที่สำคัญอร่อยมากค่ะ
おーおー、でっかいのいったね。うわ
เพื่อนได้ชิ้นใหญ่มากค่ะ กินกับโชยุจะอร่อยแน่นอนค่ะ
絶対美味しい。絶対美味しい。 <laughs>
หลังจากที่เราตื่นเต้นกับกิจกรรมช้อนฟองเต้าหู้แล้ว ไปไหว้พระที่วัดกิจิโจจิ เป็นวัดนิกายเซนที่มีมานานกว่า 600 ปีค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้นานาพันธุ์ที่สลับกันบานตลอดทั้งปี จึงมีชื่อเรียกว่าวัดแห่งดอกไม้ของจังหวัด Gunma ค่ะ และช่วงเดือนมิถุนายนจะมีดอกไฮเดรนเยียหรืออาจิไซหลากสี ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีม่วง บานพร้อมกันสวยงามมากค่ะ สุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับโตเกียว ก็แวะช้อปปิ้งที่ร้านขายไข่ปลาคด หรือเมนไทโกะซึ่งคนญี่ปุ่นชอบกินกับข้าวกัน ร้านนี้มีวางขายเมนไทโกะที่ส่งตรงจากโรงงาน มีให้ชิมสดๆด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีจุดถ่ายรูปด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าแวะเหมือนกันนะคะ ไปเที่ยว Gunma แบบไปเช้าเย็นกลับใกล้จะจบแล้วค่ะ กลับมาถึงโตเกียวตอน6:30เราสนุกสนานกันทั้งวันค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ